สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาต้มปูแดงเนาะ ปูแดง ปูขายาวเจ้า เอาไปต้มสัก10 นาทีเนาะ เปิ้นต้มมาแล้ว แต่เอาไปต้มลืมแหมกำนึ่งอีกอะ ไปเจ้า ป้าดาวตั้งหม้อแล้วเนาะ หงายท้องมันลงเจ้า มันจะไหลออกเนาะ มานะเจ้า ใผชอบกิ๋นปูเนาะ ปูแดงค่ะ ปูขายาว ต๋อนคว่ำมันลง กดขามันลงเจ้า กำเดียวก็ต้องตัดเจ้า เอาตะไคร้เข้าตัดเนาะ กำเดียวป้าดาวขอต้มปูก่อนเนาะ มันจะเมินจะนานเกินไปเจ้า เนี่ยเจ้า ไปซื้อปูมาเนาะ จะมีเนื้อเยิ้มเยิ้มฮู้เนาะ มาเจ้า มานั่งกับกั๋นเนาะ หวัดดีเจ้า <laughs> หวัดดีแหมครั้งนะ มาเจ้า มากิ๋นปูกั๋นเนาะ อันนี้เปิ้นจะเอาจิ้มปู จิ้มกุ้ง เนี่ย มันจะมีหลายอย่างเนาะ เปิ้นจะมีรูปหื้อดูเจ้า ป้าดาวลุกไปสาวเอากระดาษ <laughs> กระดาษทิชชู่กล่องมันอยู่ปุ้นเจ้า มันเอาวางนี่มันก็เติกเนาะ ใผชอบกิ๋นปูมันนะเจ้า เอามาต้มแกะกิ๋นเล่นนะกับป้าดาวนี่ มันจะมีใผกิ๋นเจ้า ในบ้านนี่มีกับป้าดาวกิ๋นเนาะ ลูกก็บ่อยู่เจ้า มันอยู่คนละตี้น่ะเนาะ แฟนป้าดาวก็บ่จะกิ๋นเจ้า ป้าดาวลุกไปเอาส้อมมากั๋นนี่ ป้าดาวชอบกิ๋นแบบนี้แหละเจ้า มันจะได้อัน มันหอม มันหอมปู บ่ได้กิ๋นบ่อยเจ้า ส่วนมากมันบ่เจอตั๋วใหญ่เนาะ เนื้อปูสมบูรณ์ คานิ คานิ ญี่ปุ่นเปิ้นฮ้องว่าคานิเจ้า ไข่มันเนี่ย ไข่ปู ไข่ปู เจ้า ตัดก๋อง ตัดก๋อง ทีนี้ก็เอามือเฮาลูดกิ๋นเจ้า มันจะง่ายเนาะ กิ๋นปูนี่ควรกิ๋นตี้บ้านเจ้า ถ้าไปกิ๋นตี้ร้านบ่สะดวก กิ๋นตี้บ้านเฮาจะกิ๋นจะใดก็ได้อี้นะ จะกิ๋นแบบไหนก็ได้ จะนั่งเมินจะนั่งนานจะใดก็ได้เจ้า ต้มปูแดง ถ้าปูสด ตั้งน้ำเดือดๆ เอาเกลือใส่นิดนึง ผงชูรสนิดนึง ถ้าใผชอบกิ๋นนั่นนะ น้ำเดือดจัดแล้วก็เอาลงเจ้า เอาคั่ว เอาหงายขึ้น ต้มประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาที มันอยู่ตี้ตั๋วปูเจ้าว่าตั๋วใหญ่ตั๋วน้อย หรือว่าถ้าบ่แน่ใจ๋ก็เอาคีมมา เอาคีมมันมาตัดมากิ๋นดูว่ามันสุกก่อแค่นั้นน่ะ มันเจ้า มันจะเนอะเมินจะนานเนาะมันเหลือตึง ตัวมันเนี่ยเหลือครึ่งก่อนนะเนี่ย ก็เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้าก็เดี๋ยวป้าดาวก็ใส่กินหมดนะเจ้า คลิปที่มันจะเมินนะเนาะ เนี่ย ถ้ากินหมดนี่ก็หมดพวกกับ20 นาทีพวกก็หา ครึ่งชั่วโมงพวกก็หา ป้าดาวกินปูจ้านะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ เนี่ยเหลือตัวมันเนี่ยกำลังป้าดาวจะนั่งกินเนาะ มันจะเมินเกินไปจะนานเกินไปเนาะ ป้าดาวขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามคือป้าดาวด้วยเนอะ จำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ